ทำหน้าที่กับอายการแผ่นินวันนี้นะครับในบทบาทหน้าที่ของอายการคุ้มครองสิทธิ์กับภารกิจของอายการคุ้มครองสิทธิที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะครับในประเด็นที่พูดถึงในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องการขอให้สายมีคําสั่งอนุญาตให้บิดาจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับประเด็นปัญหามันเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีเด็กผู้เยาว์นะครับซึ่งเป็นเด็กชาวเขานะครับเขาได้รับทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแต่ว่าิีปัญหาที่ว่ามารดาของเด็กเนี่ยนะครับเป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนก็คือไม่มีบัตรประชาชน จึงไม่สามารถที่จะอนุญาตหรือทําความยินยอมในการทําสื่อเดินทางได้นะครับพอติดปัญหาตรงนี้เนี่ยนะครับทางไอการกุ้คหองสิธิ์เราได้เข้าไปดูข้อได้จริงก็ปรากฏว่าทางบิดามารดาเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้นะครับแล้วก็ตัวทางมารดาเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปอนุญาตที่อำเภอที่วกานอำเภอนะครับในการจะให้บิดาจดทะเบียนรับรองบุตรที่อำเภอดังนั้นมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นบุตรดยชอบด้วยกฎหมายของบิดานะครับเนื่องจากว่าบิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับ มันก็จะเหลืออีกวิธีหนึ่งก็คือการขอให้ศาลมีคําสั่งนอนุญาตให้บิดาจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับถ้าศาลมีคําสั่งตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีผลทําให้บิดาเป็นบิดาได้ชอบด้วยกฎหมายและสามารถที่จะอนุญาตยินยอมให้น้องผู้เยาว์ทำสื่อดินทางได้นะครับของทางสำนักง,งานการครองสินนะครับก็เข้าไปสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ขึ้นไปรวบรวมเอกาสารนะครับที่ที่บนที่อยู่ของน้องที่อยู่บนดอยนะครับบนดอยสูงนะครับที่อำเภอเคตอำเภอฝางบนดอดอ่างขาง นะครับเราก็ได้ข้อได้จริงเบื้องต้นมานะครับเราก็มีการรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับซึ่งในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยนะครับทางสนวนงานการคุ้มครองสิทธ์ก็จะมีทนายความอาสานะครับที่ประจำอยู่ที่สนักงานในการคุ้มครองสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นคนที่ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลนะครับและในการเพื่อให้การช่วยเหลือน้องผู้เยาว์ในการที่จะได้เปรียนต่อต่างประเทศในครั้งนี้นะครับซึ่งต่อมานะครับศาลก็มีคำสั่งอนุญาตให้บิดาจะเบียนรับรองน้องเขาเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย และคำสั่งศาลดังกล่าวนะครับก็ได้มีการนําไปที่ที่ว่าการอาเภอปากานะครับเพื่อทําการจดทะเบียนรับรองบุตรตามคําสั่งศาลนะครับ <S <S ต่อมานะครับน้องก็ได้ทำหนังสือเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้มีการไปรเรียกต,ต่อต่างประเทศสมดังเจตนาของน้องนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นบทบาทหน้าที่หนึ่งของสํานัางกงานการคุ้มครองสิทธิ์นะครับที่เราเข้ามาดูแลนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยถ้าเกิดว่า ตัวท่านเองหรือว่าคนที่ท่านรู้จักนะครับมีปัญหาในประเด็นดังกล่าวตรงนี้ท่านสามารถที่จะเข้ามาติดต่อสำนักง,งานการคุ้มครองสิทธิ์ในพื้นที่ที่ท่านอยู่ได้นะครับตัวพนักงานในรยาการและก็เจ้าหน้าที่นะครับพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือดังกล่าวนะครับผม